สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้าฮาโลวีนปีนี้ทีมงานทำการเพิ่มถังใหม่เข้ามา ก็จะเป็นถังโครงกระดูกเมื่อปี 2018 ตัวละครตัวนี้ได้เข้ามาในเกม Clash of Clans แล้วนะครับและปี 2020 ปีนี้ก็กลับมาอีกครั้ง วันนี้แก้วจะมาลองเล่นให้ชมกันว่ามันมีดียังไงนะครับมันน่าเล่นหรือไม่ซึ่งผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่ทราบถ้าผู้ชมอยู่บ้าน4ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเล่นถังโครงกระดูกได้เลย สามารถที่จะผลิตใช้ได้เลย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้ และไม่สามารถที่จะส่งให้เพื่อนในแคนได้นั่นเอง วันนี้แก้วก็จะพาผู้ชมนะครับไปชมการเล่นกัน เดี๋ยวเราไปลอง test กันก่อนนะครับว่ามันโจมตียังไง ตอนนี้เราอยู่ในด่านหน้าของกอบบิน แก้วจะพาคุณผู้ชมมาชม action การโจมตีของถังโครงกระดูกครับว่ามันโจมตียังไง แก้วจะปล่อยไปด้านขวามือเนาะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ โดยมันจะมีลูกโป่ง3อันนะครับที่อยู่ด้านบน ก็จะแบกถังโครงกระดูกไปนะครับ ด้านในจะเป็นโครงกระดูกนะครับ สามารถที่จะปล่อยออกมาได้นะครับ พอมันไปถึงสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลย มันจะปล่อยออกมานะครับ และจะมีความเสียหายเพิ่มเติมด้วย ก็จะปล่อยโครงกระดูกออกมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนแม่มดเลยที่เสกโครงกระดูกออกมา แต่นี้จะมาในถังโครงกระดูก ก็จะทำการโจมตีต่อไป นี่ก็คือ action การโจมตีนะครับของถังโครงกระดูก ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรานะครับลองไปทำการโจมตีแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นเช่นไร ไปลุยกันเลย มาชม action การโจมตีของถังโครงกระดูกกันดีกว่านะครับ แก้วจะใช้เป็น Queen Walk ถังโครงกระดูกง่ายๆเลย การที่แก้วจะเข้านะครับ แก้วจะเข้าด้านขวามือทำการตัดทางด้านขวามือก่อนเลย โดยทำการใช้ถังโครงกระดูกที่มีนะครับลงไป ก็จะปล่อยลงไปด้านบนนะครับ ปล่อยไปตรงนี้เลย2ตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับปล่อยลงไป2ตัวเลย ก็จะปล่อยโครงกระดูกออกมานะครับ ซึ่งเลเวล8นะครับ เวลามันปล่อยโครงกระดูกมา จะปล่อยออกมา14ตัวนั่นเอง แก้วจำการใช้ Queen ที่มีนะครับเจาะเข้าไป ปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4 5 ตัวเลย ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปกันนะครับ แก้วคิดว่าการที่เราจะใช้แม่บ้านนะครับ อาจจะต้องดูด้วยนะครับว่า Queen ของเรานะครับมันไหวไหม ถ้ามันไหวนะครับยังไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าไม่ไหวนะครับให้ปล่อยน้ำยาบ้านลงไป ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ก็เจอกับคิงนะครับแก้วทำการใช้น้ำยาบ้าที่มีนะครับลงไป1ขวดเลย โอเคนะครับซัดเข้าไป แล้วก็ซัดเข้าไปนะครับ ดูเหมือนว่าด้านล่างครับจะมีเป็นป้อมอินฟโนซึ่ง Queen ของเรานะครับอาจจะตายลงไปได้ มาดูกันว่าแก้วจะทำเป็นตัวยังไงนะครับให้เก็บได้นั่นเอง ก็หอนการใช้น้ำกระโดดลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยน้ำยาบ้าลงไป1ขวดเลยนะครับ Queen เจาะเข้าไปนะครับ ปล่อยถังโครงกระดูกออกมา2ตัวนะครับแช่แข็งไปที่ป้อมอินฟโนเลย Queen เจาะเข้าไปนะครับ ก็น่าจะเข้าไปด้านในหรือเปล่าเข้าไปนะครับโจมตีเข้าไปที่ป้อมอินฟโนนะครับ ก็จะพังลงไปไหม พังลงไปนะครับโอเคจากนั้นนะครับแก้วทำการเข้าด้านบน ก็จะปล่อยคิงลงไปก่อนเลยและปล่อยโครงกระดูกนะครับที่มีลงไปหมดเลย ทำการใช้รถจากกำแพงลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยโครงกระดูกลงไปเหมือนเดิม จากนั้นก็จะทำการใช้ปูเดนลงไปนะครับทำการใช้ไม่บ้าตอนไหนดีคิดว่ายังไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะรถจอมแพงจอมแพงเข้าไปนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปด้านใน ก็จะปล่อยถังโครงกระดูกออกมานะครับทำการใช้ในแม่บ้านลงไปเลย ก็มีรถจักรแพงครับเปิดแพงให้ทางเราเข้าไปนะครับแก้วของการใช้ skill อีโทโนโทลงไป แล้วก็ทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีนะครับลงไปด้านนี้ละกัน เพื่อเปิดกำแพงนะครับให้กับโครงกระดูกที่จะเคลื่อนที่ไปด้านบน ก็จะมีโครงกระดูกครับอยู่ด้านบนกับด้านล่างครับทางแคสออกมาครับเป็นปลาหินถือว่าดีเลยทีเดียวครับวิ่งของเราจะตายทำการใช้ skill หายตัวเลย โอเคนะครับก็จะซัดเข้าไป นี่ก็เป็น action การโจมตีนะครับของถังโครงกระดูกครับแก้วคิดว่ามันเอาไปเล่นได้หลากหลายนะครับเราจะใช้ถังโครงกระดูกล้วนๆเลยหรือว่าจะใช้กับ Queen Box ก็ได้เหมือนกันก็ลองเลือกสูตรที่ใช่นะครับหรือว่าจะเอาไปกับถังอากาศนะครับอย่างเช่นมังกรครับหรือว่าลาวาบอลลูนก็น่าจะดีนะครับไว้ถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่นะครับแก้วจะเอาตัวนี้นะครับไปเล่นให้หลากหลายเลยนะครับและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้ทำการเล่นถังโครงกระดูกแล้วนะครับมีสูตรเจ๋งๆสูตรแจ่มๆอยากให้แก้วลองเล่นนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแก้วถ้าสูตรไหนดีนะครับแก้วจะเอามาทำคลิปให้ชมกันต่อไปเลย ก็ซัดเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเราจะได้มา2ดาว 98% นะครับด้านซ้ายมือนะครับมีเป็นป้อมธนูนะครับอยู่ด้านซ้ายมือและควีนซัดเข้าไปเราได้มา3ดาว 100% เต็ม เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรานะครับไปดูสักหนึ่งตานะครับว่าจะมีสูตรเจ๋งๆจำๆยังไงให้เราได้ชมกันไปลุยกันเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับแก้วของการใช้สูตรหล่อๆนะครับสูตรบ้าๆนะครับเป็นการใช้ลาวา4ตัวน้ำยาที่ใช้นะครับใช้เป็นค้างคาว13ขวดและเอาถังโครงกระดูกครับพระเอกของเรานะครับเอาไป28ตัวมาดูกันว่าเราจะได้3ดาวหรือไม่ก็จะเข้ายังไงดีการที่แก้วจะเข้าครับแก้วคิดว่าแก้วจำการเข้าด้านซ้ายมือล่างครับเพราะว่าป้อม air sweeper ปล่อยไปด้านบนหมดเลย ก็จะทำการใช้ลาวาที่มีลงไปก่อนเนาะปล่อยลงไป4ตัวนะครับปล่อยศิลาลงไปและปล่อยถังโครงกระดูกออกมานะครับหมดเลย จะทำการใช้คิง พี่ลงไปนะครับปล่อยปูเดียลงไปปล่อยแม่ค้างคาวนะครับไปที่ป้อมอินฟโนเลยป้อมพ่อมดเลยนะครับแล้วก็ป้อมอินซีเลยนะครับก็จะโจมตีเข้าไป ดูเหมือนว่าศิลาเข้าไปนะครับทางเราจะเข้าไปกัน มีทั้งค้างคาวมีทั้งโครงกระดูกนะครับโทรศัพท์แก้วนะครับจะประเมินผลไม่ไหวแล้วนะครับแหลกเลยทีเดียวก็จะขึ้นที่ไปกันนะครับไม่ว่าจะเป็นค้างคาวด้วยความมือและก็มีทางฝั่งของลาวานะครับที่อยู่ด้านซ้ายบนตรงกลางครับเป็นศิลาครับขึ้นที่ไปมี minion นะครับที่ไม่ใช่ minion สิเป็นลาวาปั๊บเนาะโจมตีเข้าไปที่ queen ก็ถือว่าแจ่มเลยทีเดียว ซึ่งแก้วยังไม่ได้ใช้ skill อีโทโทเนี่ยลาวาอยู่ด้านบนนะครับโจมตีกับป้อม Inferno ครับเส้นเดียวนะครับลาวาตายลงไปแก้วขอทำการใช้ skill อีโทโทลงไปเลยทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างนะครับก็จะพังลงไป สูตรบ้าๆสูตรนี้นะครับสามารถที่จะเก็บสำดาวได้ เฮ้ย ไม่เบาเลยทีเดียว สูตรนี้ถือว่าแจ่มแจ่มนะครับแจ่มจริงเลย ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมหยิบไปเล่นกัน กับการใช้ลาวา4ตัว และก็ทางฝั่งของถังโครงกระดูก 28 ตัว ถือว่าเท่มากๆเลย ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และบอกให้เรารู้ด้วยนะครับว่าผู้ชมชอบฐานใหม่หรือไม่นะครับหรือว่าอยากให้ทีมงานเพิ่มตัวอะไรเข้ามานะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะครับแก้วขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ